กรีกโยเกิร์ตทำเองก็ได้ง่ายๆด้วยส่วนผสมแค่ 2 อย่าง แล้ววันนี้เมนูสุดฮิตที่ไม่ทำไม่ได้แล้วกรีกโยเกิร์ตเนื้อแน่นสุดเข้มข้นสไตล์เกาหลี 2 แบบ 2 สไตล์รีบไปทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราจะนำนมไป warm ในหม้อโบใช้นมจืดนะคะ เป็นนมไขมันเต็มเลย นมจืด 800 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย จากนั้นเราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ย้ำนะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะ แล้วก็คอยคนบ่อยๆ ไม่ให้นมติดก้นหม้อ เราจะอุ่นนมแค่แป๊บเดียวนะ สังเกตว่าเขาเริ่มมีฟองขึ้นมาตรงขอบหม้อแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟ แล้วก็คนนมต่อเรื่อยๆ ให้นมเขาคลายร้อนลงนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราจะใส่กรีกโยเกิร์ตลงไปค่ะ ประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลย นี่นะโบมีโยเกิร์ตที่เหลืออยู่นะ โบก็จะตักใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เราก็คอยดูนะว่าโยเกิร์ตเขาละลายดีแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมเทใส่ภาชนะสะอาดนะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลย นี่ค่ะ แล้วโบก็จะใส่ในกล่องนะ หรือว่าบางคนเขาก็จะเอาไปเก็บไว้ในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครบเวลาแล้วเรามาดูกรีกโยเกิร์ตของเรากัน นี่นะคะ เนื้อเนียนแล้วก็เด้งดึงมากเลยนะ เราสามารถทานแบบนี้ได้เลยนะ ก็เหมือนโยเกิร์ตตามที่เราซื้อตามร้านทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้โบก็จะทำกรีกโยเกิร์ตเนื้อแน่นสุดเข้มข้น ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้นะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะใช้ตะแกรงนะ จากนั้นก็รองผ้าขาวบางลงไป เทโยเกิร์ตนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มัดปากให้แน่นค่ะ แล้วก็หาของหนักๆเนี่ยทับไว้นะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็น 2-6 ชั่วโมงค่ะ นี่กรีกโยเกิร์ตที่เรากรองไว้นะคะ อันนี้โบกรองไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะ ข้างล่างก็เป็นน้ำเวย์โปรตีนนะ สามารถดื่มได้ค่ะ ดูความเนื้อแน่นของเขานะ แล้วก็เนื้อเนียนๆมากเลยนะ แล้วก็เอาไปทำเมนูได้ตามชอบเลยนะ นี่วันนี้โบจะทานกับแยมค่ะ ตักกรีกโยเกิร์ตของเราลงไป แล้วก็โรยกราโนล่า ใส่ผลไม้ไปเยอะๆได้เลยนะ มันอร่อยมาก นี่ดูสิ น่ากินสุดๆเลย เหมือนไอศครีมเลยนะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ค่ะ เป็นโยเกิร์ต ถ้วยที่2 โบจะใส่กราโนล่าลงไปก่อนเลย ตามด้วยกรีกโยเกิร์ต แล้วก็กล้วยหอมค่ะ ราดด้วยช็อกโกแลตนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ช็อกโกแลตกับกล้วยเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็โรยเมล็ดเจียค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นิดหน่อย นี่เป็นไง น่ากินไหม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กรีกโยเกิร์ตสุดเข้มข้น 2 แบบ 2 สไตล์ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนในบ้านแน่นอน วันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ